อะไรอะเทคมึงพากูลงอะไรเนี่ย
ดูเป็นอะไรเนี่ยอ่ะผมถามหน่อยเป็นอะไร
จะตบปากแค่นั้นให้กูลงไหนล่ะทะเลไหม
ไหนอะ
แตก
ไอสัตว์เอ้ยหนีกู กูซ้ำก่อนละ เดี๋ยวกูไม่ได้คิว กูซ้ำก่อนละเดี๋ยวกูไม่ได้คิว
เฮ้ยโหข้างบนอื้อเลยวะ
มึงเล่นข้างบนเลยกูเล่นข้างนอกให้
กูทำเพื่ออะไรวะข้างบนยังเยอะเลย
Marked a location.
แตกสอง
Marked a location.
อีกสาม อีกสี่ อีกห้า
เทคเล่นได้ปะ
ได้อยู่ จัดเพิ่งจะถามกู
แล้วทำไมไม่รอกันเลยอะ15เองครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ15เองครับ รู้อยู่สบู่ไทยอะ น็อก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  จะไปไหนจ้าเบบี
เย้เบบีด้วยเย้
กูโหดปะล่ะ
โคตรเท่อะพี่เท่ยังวะ
อีกสองตัววะ
16
This ends now, Megatron.
เหี้ยเกือบตาย
Prime still breathes.
7
แตกวะ
ตายเลย ได้ไปเท่าไหร่ละ
10เอง
จะกินข้าวหรือกินอะไรดีครับ
เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าเองแล้ว เดี๋ยวนี้ไปโหดซะใหญ่แล้ว
ก็ 10 เอง อันนี้แค่อันนี้ตาแรกเลยนะไม่ได้วอร์มไม่ได้เลยเลยนะ
Okay.
ยอมพี่ว่ะ
เออ
เพื่อนยิงหรือเปล่าหรือใครยิง
เออเพื่อนยิง ไม่มีคนหรอก มั้งนะ
เฮ้ย
8
กูเองปล่อยเลย
ได้โอเคขึ้นรถเลยครับ มาขึ้นมา
เฮียไม่มี F4 อีก
เฮ้ยเชี่ยมีคน มีคนเพื่อน โดนแล้ว ต้องปล่อยเพื่อนดูไม่ได้
9
สวยเพื่อน
10
ตรงนี้หมดตรงนี้ หมด
Watch out!
มีตรงนู้นมีตรงนู้น การไปไหนมาวะเนี่ย
11 12
ล็อกไปแล้วเพื่อนตรงนั้นจัดการได้เลย มีไหมตรงนี้ เฮ้ยตรงนู้นมีจอดนี้เลยเล่นนี้ได้
Someone has been here.
สองตัวนะพี่
สโมกแล้วชาร์จได้ไหม
มีสองตัวตรงนั้นอะ
Marked a vehicle.
หลังกำแพงอะ ดาวตัวเดียว ตัวหญิง
13
Double one double two
14
Double three double five
มีรถมีรถมีรถ
Watch out!
5
Double two double ห้า
16
ดัมมายา number two
ชุดแม่งพรางจัดเลยมองแทบไม่เห็น
รถเองยิง
น็อกสอง
แถวมึงหมดยัง
มันน็อกอ่ะ อ๋อตัวนี้ตายเลยดีกว่า อ๋อเห็นแล้ว ตายเลย
ล่วงสองเพื่อน
Okay.
สวย
เพื่อนอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่ง
Watch out!
ดินอยู่
หึไหน
มีดินอยู่มันคีย์บอร์ดอยู่
Watch out!
หายไปไหนแล้ววะ อีกตัวหนึงอยู่ตรงไหน
อืม
เรียบร้อ
ครับ
ย ได้กี่ตัวเพื่อน
Victory belongs to us.
ไม่กี่ตัวน้อย
กี่ตัวกี่ตัว
23ตัว
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมาตีตอนท้าย กูได้16เองกูหลุดเมื่อกี้นี้
นั่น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 